ก็นะครับวันนี้ หลังจากที่ผมนะครับเก็บสีนะครับเปลี่ยนเบรกนะครับเบรกหน้าเบรกหลัง นะครับเราไม่มีไม้นะครับตอนนี้ยังไม่มีไม้ นะครับก็หลังจากทำสีนะครับแล้วก็เปลี่ยนเบรกหน้าเบรกหลังนะครับรถคันนี้ขนาดยี่สิบหก นะครับยี่สิบหกนิ้วซึ่งถือว่าเล็กลงมานิดหนึ่ง สองคันนี้เท่ากันนะครับสองคันโน้น Raleigh นะครับของอังกฤษนะครับอังกฤษทั้งสี่นะครับแต่ว่าขนาดจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็เราใส่ระบบเบรกนะครับ เนี่ยเปลี่ยนแฮนด์ให้เหมือนกับรถคันใหญ่นะครับ ซึ่ง น้อยคน นะครับน้อยคนนักที่ จะทำนะครับแต่ผมก็สามารถทำสำเร็จนะครับผมกลับมา อ่าเหมือนกับว่ารื้อ นะครับมาทบทวนความจำใหม่นะครับบางส่วนเราก็ทำได้บางส่วนเราก็ยังทำไม่ได้ นะครับ แต่ส่วนที่ทำทำได้เราก็ทำนะครับส่วนไหนที่เราทำไม่ได้นะครับเราก็ ส่งไปให้ช่างนะครับ แต่เหมือนนะครับตอนนี้ก็คือสามารถถอดล้อได้เปลี่ยนล้อได้ นะครับ แล้วก็ เหมือนระบบเบรกนะครับเราก็เปลี่ยนเองได้นะครับ เบาะเราก็เปลี่ยนเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระบบเกียร์นะครับก็ ต้องอาศัยนะครับผู้ที่มีความชำนาญนะครับ แต่ก็เรากลับมาเล่นรถอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกับเป็นการทบทบทวนความจำ นะครับในวัยเยาว์แต่ครั้งนี้กลับมาเล่นก็เป็นรถจักรยานโบราณเลยนะครับ มีคันแรกด้วยนะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับก็ซื้อจักรยานโบราณคันแรกเข้ามานะครับเมื่อสองปีสองพันสิบสามนะครับที่หมู่บ้านน้ำกระจายนะครับจังหวัดสงขลานะครับซื้อจากหาดใหญ่นะครับให้เขามาส่งนะครับที่สงขลา นะครับ ก็เดี๋ยวก็ เราก็จะมีรถเพิ่ม นะครับเราจะมีรถเพิ่มจำนวนเข้ามานะครับก็เป็นสายพันธุ์อังกฤษเหมือนกันนะครับคือ อ่าถ้าเล่นจักรยานต้องเล่นของประเทศอังกฤษ นะครับ ถ้ารถจักรยานต้องเล่นของประเทศอังกฤษนะครับถ้ารถมอเตอร์ไซค์ต้องของอเมริกา นะครับ ถ้ารถยนต์นะครับต้องของเยอรมันนะครับของยุโรปนะครับ แต่จักรยานเนี่ยต้องอังกฤษนะครับต้องอังกฤษนะครับ ก็ตอนนี้กำลังขันก้านอยู่นะครับนี่เล่าประวัตินะครับสนานเลย นะครับ นี่ขันก้านอยู่นะครับนี่ขันก้านอยู่นะครับก้านข้างหน้าเนี่ยแน่นแล้ว นะครับด้านหลังเนี่ย นะครับเราเก็บรายละเอียดนะครับ ก้านไหนที่โยกเยก นะครับอ่านะครับเราก็หมุน ขันให้แน่นนะครับโยกเยกเป็นภาษากลางนะครับถ้าภาษาใต้นี่เขาว่าโฮกโอเคโอเคนะครับก้านมันโยกเยกนะครับเนี่ยก้านมันโยกเยกนะครับเนี่ย เราก็เลยต้องมาเก็บรายละเอียดนะครับ คือผมเนี่ย ถ้าทำอะไรนะครับ ผมต้องทำอย่างดีเลยนะครับ รถผมทุกคันจะไม่มีตัวถังที่เป็นสนิมนะครับ ที่เขาบอกว่าชอบแห้งๆนะครับ แห้งๆนะครับ แบบสนิมสนิมผมไม่เอานะครับ ผมรับไม่ได้นะครับ รถมาถึงผมภายในหนึ่งวันเนี่ย ผมไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมทำทันทีเลยนะครับ ผมเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะครับ ผมไม่ชอบนะครับ รถที่มีคราบสนิมแห้งๆเนี่ยนะครับ มาถึงมือผมเนี่ย ผมเก็บงานทันทีนะครับ อันนี้พอเราพอรับได้นะครับ อ่า แบบนี้พอเราพอรับได้ แต่ถ้าตัวถังเนี่ยนะครับ เราทำทันทีเลยนะครับ รถนะครับ เมื่อถึงมือผมต้องเนียบนะครับ รถต้องเรียบร้อยนะครับ รถเป็นยังไงคนก็อย่างนั้นนะครับ มันนะครับ รถ รถเราสภาพดีนะครับ สภาพใหม่เราทำให้สภาพใหม่นะครับ มันบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของนะครับ เจ้าของเรียบร้อยนะครับ บุคลิกแบบนี้นะครับ รถทุกคันสะอาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราอาจจะมี feel อารมณ์ความเป็นศิลปินนะครับ แต่เราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เล่นจักรยานนะครับ ถ้าเราปั่นจักรยานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ เพื่อการออกกำลังกายหรือสะสมนะครับ ไม่จำเป็นต้องสูบบุหรี่นะครับ สูบบุหรี่ไม่ คุณไม่ต้องออกกำลังกายนะครับ ถ้าคุณเล่นรถจักรยานเนี่ยนะครับ ออกกำลังกายคุณไม่ต้องสูบบุหรี่นะครับ ถ้าคุณสูบบุหรี่คุณไม่ต้องเล่นรถจักรยาน ถ้าคุณกินเหล้านะครับ คุณไม่ต้องเล่นรถจักรยานนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ คุณไปเดินดีกว่านะครับ ไปเดินซัดโซเซดีกว่านะครับ อ่านะครับ นี่ทักทายกัน อ่า พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่า ไม่กดไลค์ก็ได้นะครับ ไม่กดแชร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ เออผมเป็นคนตรงๆนะครับ จริงใจนะครับ